สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพจใต้โต๊ะกีฬา เราจะพามารู้จัก สิบ อนิเมะกีฬาที่ทางใต้โต๊ะกีฬาขอแนะนำเชิญรับชมครับ กัปตันซึบาสะจากมังงะในตำนาน ที่ถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะและเกมหลายภาค ที่สร้างอิทธิพลให้กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่น โดยเรื่องราวจะพูดถึงเด็กหนุ่มโอโซระซึบาสะที่ชื่นชอบฟุตบอล และได้อดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิลโรเบโตฮอนโงเป็นคนฝึกสอน ใครที่ชื่นชอบการฟาดแข้งสุดมันสุดเดือด เราขอแนะนำอนิเมะเรื่องนี้ครับสแลมดังมังงะและอนิเมะยุค เก้าสิบ ที่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นบาสเกตบอลของเด็กหลายๆคนในยุคนั้น โดยเรื่องราวจะพูดถึงซากุระงิฮานามิจิ นักเรียนขาโจมปลายที่ถูกหักอกมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง อยากคว้าใจสาวอย่างอาคางิฮารุโกะต้องเข้าชมรมบาสของโรงเรียนโชโฮคุ ไอเจ้าซากุระงินี่เองก็จะเล่นบาสจีบสาวเราวะ ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน มังงะและอนิเมะกีฬาวอลเลย์บอลที่เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มหัวส้มตัวกระเปียกเดียว อย่างฮินาตะโชโย ที่ต้องจับคู่กับคาเงยามะโทบิโอะในชมรมวอลเลย์บอลโรงเรียนมปลายคาราซึโนะทีมโนเนมของจังหวัดสู่การแข่งขันทั่วประเทศ ใครที่ไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลก็สามารถอินกับอนิเมะเรื่องนี้ได้ไม่ยากครับ Baby Step มังงะและอนิเมะกีฬาเทนนิสที่ไม่ได้มีท่าไม้ตายอลังการสนามพัง แต่เต็มไปด้วยการเรียนรู้แบบจัดเต็ม ไปกับมารุโอะเออิจิโร่เด็กเนิร์ดมปลายที่สนใจเล่นเทนนิสเพราะอยากให้ร่างกายแข็งแรง แต่พอได้ลองเล่นแล้วก็เสพติดเทนนิสอย่างกับติดยาซะอย่างนั้น แถมเจ้าเออิจิโร่ยังชอบจดบันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาฝึกฝนให้เก่งขึ้น นี่มันพระเอกสายข้อมูลชัดๆเลยนี่หว่าอะเฮ้ย Initial D มังงะและอนิเมะการแข่งรถแต่งที่เน้นแข่งกับบริเวณทางขึ้นและทางลงเขาเป็นหลัก โดยใช้ทักษะการเข้าโค้ง หรือที่เรียกว่า drift นั่นเอง โดยเรื่องราวจะพูดถึงเด็กหนุ่มทาคุมิที่ต้องช่วยงานบ้านโดยการส่งเต้าหู้ โดยรถ เอ อี แปดหก ตอนตีสี่ซึ่งต้องขับรถข้ามภูเขาอากินะให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้รีบกลับมานอน มันเลยทำให้เขามีเทคนิคการขับรถที่ยอดเยี่ยมโดยไม่รู้ตัว ฮาเนบาโดะอนิเมะแบดมินตันที่เราจะได้เห็นสาวๆเด้งดึงโต้ลูกขนไก่อย่างดุเดือด โดยเรื่องราวจะกล่าวถึงฮาเนซากิอายาโนะเด็กสาววัยใสมปลาย ที่เป็นลูกของนักแบดมินตันระดับโลก แต่แม่ของเธอกลับหายตัวไป หลังจากที่เธอแพ้ในการแข่งขัน อายาโนะจึงคิดว่าที่แม่หายตัวไป เพราะเธอมีฝีมือไม่มากพอทำให้เธอลืมความสนุกในการเล่นแบดมินตันไป ถ้าผมดูอนิเมะเรื่องนี้นะ ผมจะเสพแต่ความเด้งดึงอย่างเดียวเออก็เลิกเกิกเออก็เลิกเกิก วิ่งไปกับสายลม มังงะและอนิเมะกีฬาวิ่งมาราธอน ที่พูดถึงคุราฮาระคาเครุ ไอเด็กหัวขโมยฝีเท้าดี ที่ถูกรุ่นพี่ร่วมมหาลัยจับได้ขณะวิ่งหนีทำให้ต้องเข้าไปอยู่ในหอพักเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือหอพักของชมรมกรีฑา ก้าวแรกสู่สังเวียน มังงะและอนิเมะกีฬาชกมวย ที่ใครหลายคนต้องรู้จัก มาคุโนะอุจิอิปโป เด็กหนุ่มที่แสนธรรมดา ที่มักจะโดนรังแกเป็นประจำ และได้รับการช่วยเหลือจากทากามุระมาโมรุทำให้อิปโปอยากชกมวยได้อย่างทากามุระบ้าง จึงได้ก้าวสู่เส้นทางของกีฬามวย โอตาคุน่องเหล็ก มังงะและอนิเมะกีฬาจักรยานถนน ที่กล่าวถึงโอโนดะสกามิจิ โอตาคุร่างบาง ที่หวังจะเข้าชมรมอนิเมะเพื่อหาเพื่อนคุย แต่ชมรมนั้นกลับถูกยุบไปซะแล้ว เนื่องจากโอโนดะปั่นจักรยานแม่บ้านไปย่านอากิบะเป็นประจำ ด้วยระยะทางไปกลับ เก้าสิบ กิโลเมตรทำให้เจ้าตัวมีฝีน่องในการปั่นจักรยานโดยไม่รู้ตัว ฟรีอนิเมะกีฬาว่ายน้ำที่เล่าถึงนานาเสะฮารุกะผู้ที่รักการว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจ และเขาก็ได้พบกับมัตสึโอกะริน เพื่อนร่วมทีมที่กลับมาจากต่างประเทศ ได้ท้าแข่งว่ายน้ำกับฮารุกะ และเอาชนะฮารุกะอย่างง่ายดาย และนี่ก็เป็น สิบ ช็อตสัตว์ป่วนในกีฬาฟุตบอล ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไร โปรดรอติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวขอช้างขอม้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ